จะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ยตุ้มหูเนี่ย
เอาลูกหลานซื้อให้แล้วไม่ดีแล้ว
เหรอลูกหลานซื้อให้มันดีแล้วใช่ไหม
บุญบุญมั่นขวัญยืน
เหรออืมโอเคเดี๋ยวจะไป
อืม เขาลูกหลานซื้อข้าวของท้องหยองให้แล้วปู่ย่าตายายบุญมั่นขวัญยืน
เหรออืมโอเคเดี๋ยวจะไปซื้อให้ได้บุญมั่นขวัญยืน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวโทรหารถ อืม
เคยซื้อให้ปู่ย่าตายายแล้ว
เหรออืม
อืม มีเงินซื้อซื้อก็ฉอนเอง
มีปัญหาครับพี่ป้อม ใช่ไหมกลัวเขาลือกันไม่ต้องไปซื้อแล้วมั้งต้มหัว
อืม
ฮะ
อ้าว ไม่ต้องไปก็ได้
กกยายบอกถ้าฉันซื้อต้มหูให้บักลือกันก็ช่อนนะ
เขาต้องรื้อกันนะมีคนที่ไหนมีแล้วอย่างเนี้ย
ยังไงอ่ะ
ซื้อของให้ปู่ย่าตายายอะ
เหรอโอ้ยหมีเขาก็ซื้อให้กันฉันก็กลัวคนลือสินะ
อืม งั้นมัน ไม่ต้องก็ได้
<laughs> ไม่ต้องไปซื้อแล้วมั้งกลัวคนลือ
ไม่ต้อง
<laughs> กะจะพาไปเนี่ยจะพาไปเลือกเองต้มหัวซื้อมาให้ก็กลัวไม่ถูกใจยายต้องไปซื้อเองต้องไปเลือกเอง เนาะอืม
เจ้าของขายจะว่าเปล่าว่างั้นคนแก่ไปเลือกนะเขาจะว่าเปล่า
ฮะ จะมาว่าอะไรเรามีตังค์จ่ายอะเขาก็ชอบสิแม่กลัวคนขายจะว่าเหรอ
อืม อืม
ไม่ว่าแล้ว อืมยายบอกคนขายจะว่าเปล่าคนแก่ไปเลือก
เขาจะว่าเอ๊ะแก่นี่ยังเอาดอกอีกไหมเนี่ย
อ้าว มีตังค์อะบอกยายก็บอกเธอหลานกูมีตังค์ซื้อให้อ่ะบอกงั้น <laughs> ว่าไงเราใช่ไหมเออ
อืม
อืม อ่ะ
เฮ้ยจะอิ่มแล้ว
จะอิ่มแล้วกินกินกินนี่กินให้หมดเดี๋ยวจะได้พาไปเที่ยวตลาด
จะกินไม่หมดก็คือ
หมดที่ อืม นะ
อิ่ม
อิ่มไงกินกินนิดหน่อยได้กินนี่กินผัด
กินไม่หมด กินไม่หมดจะกิน
จะหมดแล้วข้าวไม่ต้องก็ได้กินฟักทองให้หมดไปเอาอีกคำนึง ช่วยช่วยหน่อยนะยายช่วยฉันหน่อยนะนึกซะว่าช่วยช่วยกัน อืม ช่วยช่วยกัน เออน่ะช่วยช่วยกันไป อืม อืม
พอ
พอโอเค พอเป็นพออืม
อืม
นี่นะคะผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ แล้วก็มี แกงมะระขี้นกกับเนื้อปลากายนะคะ อร่อยไหมครับผัดฟักทองยาย
อร่อย มากินแล้ว
ฮะ
กินจะพร้อมกันเนี่ย
กินพร้อมยายได้เหรอ
ได้มาเถอะ
เป็นเด็กเป็นเล็กไว้กินที่หลังแล้วมั้ง
อืม
หืม
มันก็กินไม่ได้หรอก
เป็นเด็กเป็นเล็กไว้กินที่หลังกินพร้อมคนโตไม่เดียว
อืม
ต้องให้คนโตกินก่อน
มีแย่สิ
ฮะ
หิว
ไม่หิวอะ ลองสิแกงแม่เดี๋ยวจะตักให้ ฉันก็มาละฉันไม่ได้แกงให้เละเพราะว่าคิดว่ายายกินไม่ได้ไงกินน้ำน้ำก็ปลาเอาแล้วกัน
อืม
ชิ้นมันละฉันแกงแบบกรุบกรอบ ลองที่เผ็ดไหม เผ็ด แกงเผ็ดจะแกงใส่บาตรพระก็ไม่มา
ขอให้เจ้ามันตายเหรอ
หืม ยี่เขียวยี่เขียว
ไอ้เขียว
อืม เขาก็อายุเก้าสิบสองแล้วว่ะ
อืม ยังอ่อนก็กู
อืมก็ตายกันมั่งที่เก้าสิบกว่าแล้วว่ะธรรมดา มีดอกไม้เนี่ยยัง ยีดอกไม้ยังอยู่อีกนานใช่ไหม
ไม่รู้สิ
ต้องรู้ที่ต้องอยู่นานๆ ไปไหนไม่ได้แก
อืม
อืม ฟักทองเหนียวดีไหมแล้ว
เนี่ยเหรอ
เหนียวอ่อนนะ
อืม
มะม่วงหมดไปซะแล้ว
ฟักทองไข่แล้ว
ฮะ ซื้อเข้ามา แม่ค้าตลาดบึงพระ
อืม
ซื้อยี่กุ้ง ฟักทองเขาซื้อเข้ามาหลายครั้งแล้วฟักทองเขาเหนียวอร่อย
อืม
อืม กินกับเยอะๆ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเนี่ยถ้ามีรถมานะเดี๋ยวจะพาไปตลาดจะพาไปซื้อตุ้มหู
รถอะไรอ่ะ รถอะไรมา
อืม
มึงจะซื้อตุ้มหูให้ยายเหรอ
อืม
งั้นก็เหอะคนเดียวก็ชนเลย
คนลือก็ช่อนเลย
อืม
อืม คนลือก็ช่อนเลยก็จะพาไปซื้อตุ้มหูจะให้ไปเลือกเองนะดิ ฮะ
โหมันจะตันเนอะ
สตันเหรออืม เจ้าข้างแล้วกิโลเนี่ย
ไม่รู้สิ
<laughs> เจ้าข้างแล้วกิโล กินไปเถอะจะช้าจะเร็วเอาที่ถนัดเรา เราเคยกินเราไวเราก็กินของเราไปเถอะ คนอื่นไม่รู้ก็เราเราถนัดกินไวเราก็กินเราไว ใช่ไหม
ถ้าจะถ้าซื้อตุ้มหูให้ยายหรือก็ชนเนี่ยคนนะ
เหรอลือก็ฉ่อนเลยเหรอโอ้
<laughs>
งั้นไปไปซื้อแล้วมั้งนะกลัวคนเหลือ
อืม
ฮะ
เขายิ่งชอบดู
ฮะ
ดื่มน้ำดื่มท่าไป
เออเอ็นชัวไปหนึ่งแก้ว
อืม
กล้วยไปลูกนึง
ป่วยไม่ถึงนักเช้า
กิน
เหรอ
เออฉันให้กินอยู่อ่ะลืม